ได้เลยช่างได้แล้ว อันนี้วัดแล้วเนาะอันนี้ผมขายน็อตแล้วนะเดี๋ยวน็อตเบอร์10นี่ตัวหนึ่งเนี่ยสายไฟเนี่ยขันยัง นี่ตรงเนี้ยมีสายไฟเบอร์10เนี่ย นี่เบอร์10ในกระมังนะ
แล้วไหนครับ
นี่น็อตตรงเนี้ย มันจะมีน็อตอยู่ตรงเนี้ยสายไฟล้วงได้ เดี๋ยวค่อยนี่
ต้องรับเครื่องก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยลองก่อนลองสัก5 ทีก่อน
น้ำมันเครื่องมันหยดแค่นิดเดียวไม่เยอะพี่จ่าเห็นก่อน
ยศตรงไหน
ตรงนั้นแหละตรงที่มันหยด
อ๋อช่างมัน
มันไม่ได้เยอะ
ครับ
ไม่ถึงฝาหรอก
รั่วปกติ สมัยก่อนน่ะใส่ซีนตัดเครื่องแม่งไหลออกเจาะ
นั่นน่ะเบื่อตรงนั้น
ต้องยกใหม่สมัยนั้นน่ะ
ภาวนาอย่าเป็นตรงนั้นเลยว่ะ
โอ้ยโอริงก่อนไม่งั้นผมจะมาช่วยจับหรอ
เบื่อเลยนี่เราจะไม่มีปัญหา
ผมต้องมาช่วยจับไม่งั้นผมจะมาวุ่นวายเหรอ ทำงานก็ต้องอย่างนั้นแหละค่าแรงก็ถูกบ้างแพงบ้างแล้วบอกเขาไปตรงๆเลยก็บวก100ไปสนใจทำไม แล้วไม่เสียน้ำใจด้วย เราทำงาน เงินเขา เอาไปวันนี้เอาไปแค่นี้พอละ จ่ายก่อนเลยใส่กระเป๋าไปให้ไก่เห็นอย่าทะเลาะกับมันอีก เดี๋ยวมันลำเอียงอีก
พี่จ่าอันรอบบ่ายๆนี่ผมถ้าจบอันนี้ให้ผมไปหาเฮียรอนหน่อยเด้อ
ไปทำอะไรก็ทำไป ครับไปลากไปอันนี้จบแล้วเนี่ยมีอะไรอีก
อันนี้
ฮะ ไม่เอาไปเถอะ
โอ้พี่จ่าผมได้ผมเจอนั้นตัว
อะไร
ผมสตาร์ทรถน้องผมน่ะผมไม่เข้ารถอ่ะตั้งนั้นมาผมยอมเลย
เดี๋ยว อย่าผมเคยบอกแล้ว
คำสั่งพี่จ่าเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อย่าทำอย่างนั้น
เห็นไหมผมสตาร์ทผมไม่กล้ายื่นแขนเลยให้มันเป็นนิสัย
ต้องแท็กก่อนแท็กนิดหน่อย
ให้นั่งในรถเลย
แท็กนิดหน่อยถ้าอย่างนี้นะแท็กอย่าให้ติด
ไม่เอา
เกียร์หนึ่งอ่ะเขาคาเกียร์หนึ่งไว้ทุกคน
ให้เข้ารถดีกว่ามั่นใจกว่า
แล้วเขาคาเกียร์หนึ่งไว้ทุกคนเลยอ่ะ นี่แน่นแล้วเนาะน้ำไม่รั่วนะท่อน้ำมันล่างเหรอ ล่างคันแน่นแล้วเนาะ
รั่วก็ไม่รั่วไม่มีปัญหาผม
คันแน่นแล้วเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ต้องล็อกด้วยบางทีช่างก็ไม่ล็อกมาตัวข้างในนะ ซึ่งเราไม่ได้ถอดกับช่างเนี่ยตัวนี้นะตัวข้างในเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้นะ เนี่ยสายรัดนี่นะ
อ๋อนี่ว่ะ
ตัวข้างในเนี่ยในเครื่องอ่ะในเครื่องเลย
ผมย้ำแล้ว
บางทีช่างเขาไม่ล็อกมา
ผมย้ำทุกตัว
หมดแล้วเนี่ยเอาลิฟต์ออกไปเดี๋ยววิ่งดูหน่อย
แล้วต้องปิดฝาเลยนานแล้ว
อย่าเพิ่งปิดเอาลิฟต์ออกก่อน เอาลิฟต์ออกหมดเดี๋ยวปิดก่อน
อันนี้ผมฝากผู้ด่าไหม
อะไรใส่เรียบร้อยไหมตัวเดียวตามเครื่อง
มันอยู่ตรงไหนเราผมยังไม่รู้เลย ปิดฝาเลยไหม
ออกไปเดี๋ยวผมใส่เองทีหลังก็ได้เอาน้ำไว้ เอาน้ำเก็บไว้ อ๋อ
ปิดเลยนะ
ปิดไปเดี๋ยวผมเก็บใส่เองทีหลังใส่น็อตให้ด้วยไปตัวหนึ่งแล้วเอาลิฟต์ออก แล้วก็ถอยรถออกให้ด้วย ลองด้วย
ไหนให้ผมลองเองวะ
เนี่ยถอย เอาลองน้องหน่อยดิผมเก็บลอง เอาทำเองลองเองดิโอ้อะไรวะ ตรงสายไฟแหละเห็นไหม
ยังไม่เห็นสายไฟ
ตรงสายไฟยกสายไฟดูมันเห็นมีสายรัดอยู่มีสายรัดยาวๆอยู่ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านได้แล้ว ไม่รั่วแล้วตอนนี้ครับเหลือแต่ลุง อาทิตย์ไปแล้วครับ เก็บทำไมใช้เสร็จแล้วไม่ยอมเก็บช่างเอ้ย CRC เนี่ย ค่าแรงเมื่อกี้เนี่ยแน่ ช่าง ได้ตัวนี้ไปค่าแรงจะไม่แพงเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ไม่งั้นแพงมากนะค่าแรงอ่ะ เห็นยัง
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
นี่สายไฟอยู่เนี่ยนะเอามือจับสายไฟดิ เนี่ยสายไฟหน้าเครื่องเนี่ยรัดสายไฟเฉยมันจะมีห่วงอยู่ นี่ตรงเนี้ยตรงมือผมเนี่ยตรงเนี้ยนี่เอาเห็นมือไหมเนี่ย
เอาเห็นแล้ว
นี่รัดตรงนี้เห็นไหม
โอเคครับ
แค่นั้นโอ้อะไรวะ
มันไม่เห็น
เป็นช่างเครื่องต้องให้ช่างเคาะสอนได้กู ได้รถตัวเองเลยในอีซูไม่ใช่รถลูกค้า <laughs> ปึ๊บอยู่ ได้แล้วครับเดี๋ยวลองเครื่องยนต์แล้ว ว้าว
นี่ยาไม่นี่ นี่ลุงผมใส่ให้เห็นไหม
ครับรู้อยู่
เนี่ย ถ้าไม่ใส่ก็ไม่มั่นใจ
ไปดูรถอะไรก็ไปดูไป
ผมก็เด้อ
วัดมันเครื่องให้หน่อยนะวัดไป แล้วถอยรถให้หน่อยถอยด้วยรถเช็ครถด้วยทำงานเสร็จขาดไหม
โอ้ ไม่ขาด
ฮะ
ไม่ขาดมันออกนิดเดียว
ไม่ขาดไม่ตอนเติมกูเติมไม่พอไง
ที่จ่ายดีกว่า
พอเราเติมแค่5 ลิตรกว่าตอนเนี้ย หมดแล้วบ่ เอาคันไป ลองรถดูหน่อย เอาทำเองลองเองบ้าง
ผมอยากขับผมมั่นใจรถ
ไรรั่วพลาดไม่พลาด
ผมไม่อยากขับรถลูกค้าเลย
ไม่ลองตรงนี้ไงไม่ได้ไปลองไกล
ถอยออกไปเลยดีกว่า
เดินเข้าเดินออกแค่นั้นผมให้ขับแค่นั้นแหละ ผมเคยให้ใครขับที่ไหนรถอ่ะ
ก็ยังว่าเนี่ย
ไม่ลองตรงนี้ไงรถมันเก่าแล้วถ้ารถใหม่ไม่ได้ รถเก่าแล้วชนมากก็ซื้อให้เขาใหม่
โอ้ยมั่นใจผมเลยขาดซื้อเกียร์ให้
ตื่นเต้นอะไร เรามีอะไรคลองมีอะไรเต็มหมดนะ
เด็ดใจ
โอ้ ถ้ารถลูกค้าพอขับถ้าไม่นี่อย่าไปทำไม่งั้นผมก็ถอดหัวฉีดให้แล้วเมื่อกี้ น็อต2 ตัวเอง ถอดไปพอ2 นาทีไหนนะท่านก็ดูอยู่ผมก็ดูอยู่ ที่เขาจะเปลี่ยนไว้นะ
ถอดมาไม่ได้เฉย เขาว่ามันดีขึ้นเขาก็ดีใจแล้วล่ะ
ไม่มันหายตัวนั้นหายแต่นี่เรือหัวฉีดเรือเบาดับตอนเนี้ย เบาดับตอนเสียไฟแดงแต่วิ่งจะปกติเวลาเร่งเครื่องไม่มีปัญหาหรอก เอาปิดฝาไปลองเอาลิฟต์ออก
แต่ว่าที่นี่มันไม่เหมือนตอนที่มาที่เรียกอาจารย์
เอาลิฟต์ออกเลย
ตอนแรกที่ว่า มันโบดับ ไปหลังเนี่ย เพราะดีอะเสียกับคอยแล้วดีอะ
เอ๋ก็ผมเช็คไว้ตั้งแต่ เดือนธันวาเนาะแต่ก่อนมันเสียตัวเดียวไงตอนนี้มันเสียสองตอนนั้นมันเสียตัวหนึ่งมันก็พอไปได้ ตอนนี้มันไม่ไปไม่ได้แล้วมันจะดับ เดี๋ยว mark ก่อน ปิดฝาหม้อน้ำแล้ว mark ฝั่งนี้ mark ข้างเดียวพอ mark ตรงๆกันเนี่ย พอแล้วจบ mark ไปพอแล้วหมดแล้ว ปิดฝาไปลองถอยลองดูไป
เดี๋ยวให้ผมแยกน้ำมันหน่อยเนาะ
แยกทำไม
น้ำมันต่ำ
เดี๋ยว
มันต้องมีอากาศแน่นอนไม่ใช่อากาศมันจริง
เราไม่ได้ถอดออก เขาได้ใช้เปล่าตัวนั้นน่ะ
มันรับ
ไม่เขาได้ใช้ไหมกรองนั้นน่ะ
ด้วย
ที่เขาไม่ได้ใช้ไง มีลมอยู่
ไม่มีเลย
ลมอยู่เกิดจากปั๊มโซล่ารั่วแล้วซีลมันลมเข้าได้ มันจะมีปัญหาตอนสตาร์ทตอนเช้า แต่พอติดทั้งวันแล้วก็ไม่มีปัญหาเขาก็เลยไม่ซ่อมกันไง อย่างนั้นผมจะถอดหัวฉีดผมไปซ่อมผมใส่เองหัวฉีดแบบนั้นน่ะเนอะ คนหนึ่งถอดคนหนึ่งใส่อยู่นั้น ผมใส่เองนะหัวฉีดนั่นน่ะท่านไปไหนวะคนนั้นน่ะ
มีธุระแล้วก็
แหละ
นี้
ผมใส่เองวันนั้นน่ะ
สายยันมาจากพูดเอง
เราใส่เองได้ไม่ยากหรอก อันนี้ตัดพอดีเลยเนาะ เนี่ยต้องอย่างนี้นะครับท่อน้ำเลยเห็นนะเขาใส่ไม้ชนในนี้เห็นนะ เนี่ย แล้วแตกมาไล่คัดแล้วด้วยใส่ชนเนี่ยมีรอยเลย ต้องให้มันสวยงามเนี่ยเอาลองไป วางฝาโปร่งเบาไม่ต้องปิดแน่น วางเฉย
โอ้มันไม่ผิด
เอาลองไป ลอง เนี่ยลองถึงแค่ตรงซอยเนี่ยข้างในซอยนิดเดียว ลองไป เบรกอยู่เปล่าไม่รู้นะผมไม่ได้ลอง
โอ้ผมมี
ศูนย์ล้อเป็นไงบอกด้วยนะเดี๋ยวผมจะตั้งใหม่ มีทระก็ไปเลย หมดหน้าที่แล้ว นะค่าแรงก็ได้แล้วไปได้แล้ว
โอ้เบรกแน่นอน
<laughs> ถอยไปหักให้หมดเลย หักให้หมด ยาวไป เอาเลยครับเอาเลย ลุงไม่ได้หรอกเอาเข็มล็อกจับ อย่าทำคนเดียวไว้งั้นเดี๋ยวช่วยจับ เดี๋ยวผมช่วยจับอย่าไปตี ตีงั้นลุงต้องเอาเข็มล็อกจับเราเท้าเหยียบไว้เอาเข็มล็อกจับไอ้นั่นจับไอ้ตัวล่างอ่ะ
ตรงนี้มันไม่อยู่
ไม่เข็มล็อกจับตัวล่าง จับลูกบล็อกอ่ะ เอาเข็มล็อกจับลูกบล็อกอ่ะแล้วก็เท้าเหยียบเข็มล็อกไว้ครับ ลุงเอาเข็มล็อกจับลูกบล็อกก่อนครับนั่นแหละ จับไว้แน่นเลย จับไว้แน่นเลยตรงกลางครับนั่นแหละ จับไม้เลยตรงกลางรูมัน จับไป ตั้งดีๆเลย ตั้งขึ้นตรงๆเลยตั้งแบบเมื่อกี้ จับมันอยู่ตรงกลางรูเลยครับนั่นแหละจับไว้แน่นเลยเอาเท้าเหยียบไว้เลย เท้าเหยียบไว้น่ะอย่างนั้นแหละแล้วตีอย่างเงี้ยเอาเท้าเหยียบเข็มล็อกได้ดีหน่อยใกล้ๆหน่อย โอ้มันไม่ได้มันต้องสองคนอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ เอาค้อนมา เอาค้อนมาเดี๋ยวตีให้ มึงจับอันนี้จับไว้ จับไว้เดี๋ยวตีให้ เอามือข้างๆหน่อยเดี๋ยวโดนมือ โดนมือแล้วไปแล้วเนี่ยเห็นไหมง่ายจะตายอีสองทีเองได้แล้ว
ก็
อี
เจียแล้วเรา
บอตีเองไป
เอาอะไรมามัดวะ
ไว้งั้นแหละเดี๋ยวค่อยทีเดียวค่อยเอาอะไรมาก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียว มันจะได้ไม่ใส่มั่ว เป็นไง ฮะ
ตัวดี
พอแล้วไปเถอะ ไอ้พวงอะไรเบี้ยวเดี๋ยวผมตั้งเองไปเถอะ
เอาผมเอา
เอาไหนก็เอาไปปิดพัดลมด้วยเลย โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวพร้อมให้กลับบ้านได้ของรถ